ไปติดตามการชี้แจงนะครับของทางกอรมนภาคสี่ส่วนหน้าใช่ไหมครับ
มาดู ใช่ค่ะซึ่งชี้แจงในส่วนของ การอ้างเพจของ BRN นะคะในการสั่งห้ามชาวไทยพุทธได้เข้าล่าสัตว์ในพื้นที่ของชาวไทยมุสลิมซึ่งเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงนะคะยืนยันพี่น้องพุทธและมุสลิมไม่เคยมีความขัดแย้งชี้สื่อควรใช้วิจารณญาณกรองข้อมูลก่อนนำเสนอข่าวค่ะ จากกรณีคนร้ายนะคะได้ใช้อาวุธปืนสงครามยิงคนหาของป่าเสียชีวิตสองรายในพื้นที่ของตำบลโต๊ะเด็งอำเภอสวยปาดีจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมาและเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมได้มีเพจ เฟซบุ๊ก อ้างเป็นเพจของกลุ่มขบวนการ BRN โพสต์ข้อความขอความร่วมมือหน่วยกำลังภาคประชาชนงดเว้นล่าสัตว์หรือลาดตระเวนในพื้นที่ของชาวมาลายูมุสลิมเพื่อป้องกันการเข้าใจผิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐและมีการนำเสนอข่าวผ่านสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งจนมีการแชร์ออกไปอย่างกว้างขวางเพื่อไม่ให้ประเด็นดังกล่าวนะคะกระทบต่อความรู้สึกและวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนในวงกว้างกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าขอชี้แจงว่าการเผยแพร่ข่าวดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นความพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงเพราะพื้นที่ล่าสัตว์หาของป่าเป็นพื้นที่สาธารณะอยู่ในความรับผิดชอบของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องไม่มีใครเป็นเจ้าของย่อมมีสิทธิ์ต้องเป็นสิทธิของทุกคนนะคะทุกเชื้อชาติศาสนาที่จะเข้าไปใช้ประโยชน์ตราบใดที่ไม่มีการละเมิดต่อหลักกฎหมายที่ได้กำหนดไว้
ส่วนกลุ่มชาวไทยพุทธที่เข้าไปล่าสัตว์หรือหาของป่านะครับก็ถือเป็นวิถีชีวิตปกติของชาวบ้านและไม่เคยมีปัญหาความขัดแย้งกับชาวมุสลิมในพื้นที่และไม่ได้เป็นกองกำลังภาคประชาชนตามที่กล่าวอ้างทั้งนี้กอรมนภาคสี่ส่วนหน้าก็จะใช้เวทีสภาประชาธิปไตยตำบลในการจัดประชุมหารือเพื่อกำหนดแนวทางการปฏิบัติที่เหมาะสมสอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชนและเป็นไปตามกฎระเบียบที่ได้กำหนดไว้เพื่อป้องกันความสูญเสียที่อาจเกิดขึ้นในลักษณะดังกล่าวในอนาคตนะครับอย่างไรก็ตามครับจากการตรวจสอบเพจ Facebook ที่อ้างว่าเป็นเพจของขบวนการ BRN พบเป็นเพจที่ตั้งขึ้นในลักษณะปกปิดสถานะไม่สามารถระบุพิสูจน์ทราบความมีตัวตนหรือว่าเป็นเพจอวตารนะครับที่ผ่านมาก็ได้มีการเคลื่อนไหวบิดเบือนข้อเท็จจริงและนำเสนอข้อมูลอันเป็นทิศเป็นเท็จนะครับโจมตีการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐสร้างความหวาดระแวงและความตื่นตระหนกให้กับพี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีองค์กรใดออกมาแสดงความรับผิดชอบจึงขอให้ใช้วิจารณญาณในการบริโภคข่าวสารจากเพจดังกล่าวโดยเฉพาะสื่อมวลชนนะครับควรใช้ดุลพินิจและก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างรอบด้านบนพื้นฐานของจรรยาบรรณสื่อเพื่อไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือของผู้ไม่หวังดีและก็ซ้ำเติมสถานการณ์ให้รุนแรงขึ้นครับ